หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ดูสวยไหมครับทุกคนนี่น่ากินมากหอมเจียวนะครับทุกคน สวัสดีครับเจอกับเราอีกแล้วนะครับผมในช่องของป้าป๋าตัวดำ Family เพราะว่าตอนนี้เราเป็นป้าป๋าตัวดำ Family แล้วนะครับผมทุกคนแล้วก็วันนี้เราจะมาพบกับรายการของเรามามี่เข้าครัว EP สาม แล้วนะครับทุกคนเข้าไปดู EP หนึ่งและสองได้นะครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆครับทำทำกันได้ทุกคนครับผัดคะน้าปลากระป๋องครับทุกคนเย้ เรามาทำคะน้าปลากระป๋องกันนะครับวันนี้ นี่นะครับอุปกรณ์เราก็มีไม่เยอะนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูตามนี้แล้วก็ทำกันได้เลยนะครับทุกคนที่บ้านเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับนี่ของเราเราตำกระเทียมแล้วก็พริกนะครับกระเทียมเจ็ดนะครับแล้วก็พริกยี่สิบนะครับ นี่นะครับของเรานี่ตำไปเลยนะครับ นี่ครับเราก็ได้กันมาครบแล้วนะครับนี่พริกเราตำเสร็จแล้วตำประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องตำเยอะให้มันละเอียดมากเกินไปนะครับแล้วก็คะน้านะครับนี่นะครับคะน้าคะน้าก็ล้างก่อนนะครับล้างกับน้ำเกลือหรือน้ำส้มสายชูก็ได้นะครับล้างก่อนแล้วก็นี่นะครับปลากระป๋องของไฮไลท์ของเรานะครับนี่ปลากระป๋องนะครับนี่สองกระป๋องนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับจากนั้นเราก็ตั้งไฟนะครับแล้วก็ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับผม ครับหลังจากนั้นเราก็ใส่พริกกับเทียมที่เราตำไว้นะครับ โอ้ ก็ผัดให้มันหอมนะครับ ครับพอกระเทียมกับพริกหอมนะครับเราก็ใส่คะน้าไปนะครับผม โอเคใส่คะน้าไปเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ แล้วก็ผัดคะน้าให้เข้ากับพริกเรานะครับ ครับแล้วเราใส่น้ำไปนิดนึงนะครับทุกคน นี่นะครับโอ้ใส่น้ำไปแล้วนะครับ ดูขนาดดูแบบนี้ก็น่ากินมากนะครับทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นก็ผัดต่อนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ ประมาณครึ่งทัพพีนะครับ น้ำปลาภูเขาทองนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับผม แล้วก็น้ำตาลนะครับทุกคน น้ำตาลหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ใส่ผงนัวไปนะครับเติมทิพเติมทิพนะครับหนึ่งช้อนนะครับผม
เติมทิพย์
ตัวนี้จะเพิ่มความอร่อยนะครับอยู่ที่ใครใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เราเพิ่มสีสันใส่หัวหอมใหญ่ไปนิดนึงนะครับทุกคน นะครับแล้วก็ผัดเข้าไปเลยนะครับปลากระป๋องเราจะใส่ท้ายสุดนะครับทุกคน
ใส่ปลากระป๋อง
นี่นะครับปลากระป๋องของเราสองป๋องนะครับ
ก็ ผัดให้เข้ากันเลย
แล้วผัดให้เข้ากันเลยนะครับทุกคน
ผัดอย่างระมัดระวังนะเพราะว่าเราไม่อยากให้ ปลาปลามันเละ
อืม ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับทุกคนไม่ต้องหนักมือเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวปลามันจะเละนะครับปลากระป๋องมันตัวมันอ่อนอ่อนอ่อนอยู่อีกนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ดูสวยไหมครับทุกคนนี่น่ากินมากหอมเชียวนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนจัดจานกันนะทุกคนไปกันเลย เราก็ทำกันเสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ คะน้าปลากระป๋องนะครับนี่ น่ากินนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูดีกว่านะครับ นี่นะครับ
น่ากินไหม
อร่อยครับ เผ็ดรสชาติปลากระป๋องมาเต็มแล้วก็ความเปรี้ยวเอ้ยความเปรี้ยวไม่มีความหวานมีโอเคนะครับความหวานจากน้ำปลากระป๋องนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกับข้าวร้อนๆนะครับทุกคน เราจะชิมปลากระป๋องแล้วก็ คะน้านะครับ
ค่ะนะ
นี่นะครับ อืม
อร่อยมาก
ได้ครับ อร่อยมากครับทุกคน เรามากินข้าวกันดีกว่าครับทุกคนเนี่ยอร่อย
ไข่เจียว
แล้วก็ของเรามีไข่เจียวด้วยนะครับกินกับไข่เจียวมันก็จะอร่อยด้วยนะครับ ปลากระป๋องกับไข่เจียวมันจะเป็นของคู่กันนะครับ นี่นะครับแล้วก็ไข่เจียวเรานิดนึง หืมเด็ดครับ อร่อยเวอร์นะครับทุกคน เมนูง่ายๆครับทุกคนทำกันที่บ้านกินเองไม่ต้องไปง้อใครครับผม อร่อย ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอกินข้าวให้เสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาปิดคลิปกันอีกทีนะครับโอเคนะครับ ครับเราก็กินเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับเกลี้ยงหมดเกลี้ยงเลยนะครับทุกคนนี่ความอร่อยมันเยอะ
ไข่เจียวก็เหลืออยู่นิดเดียว
อ่าไข่เจียวก็เหลือนิดเดียวนะครับน้องฮาริต้ากล่าวไว้นะครับผมแล้วก็ ก็อร่อยมากนะครับทุกคนลองทำกันดูได้นะครับก็สุดท้ายนะครับก็คือคนที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใครอยากให้เห็นป้าป๋าทำอะไรหรือ หรือเราทำอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้นะครับทุกคนโอเคครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย